ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้มีรถสวยรถดีมานำเสนออีกแล้วครับ ไมตี้ครับแคปครับ สีน้ำเงินแจ่มๆครับ ราคาไม่แรงนะครับคันนี้ครับ นี่ครับเบอร์โทรครับ ติดต่อสอบถามเฮียไกได้เลยครับ อยู่ที่หน้าร้านครับ ร้านชัยมอเตอร์ครับมีมอไซค์มอไซค์ด้วยครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ครบเลยครับเดี๋ยวรีวิวไมตี้ก่อนครับ ล้อแม็กข้างหน้าครับ สวยๆครับ พร้อมบรรทุกครับ กระทะผ่าข้างหลังครับ ยางมิชลินครับโอ้โห ดอกเหลือๆครับบรรทุกสองสามตันนี่น่าจะสบายๆครับแหนบสามตัวไม่ต้องเสริมเลยนะครับ ดู body รอบๆครับโอ้โห สีสวยมากเลยครับ มีตีกงติ๊กเกอร์นะครับโอ้คาดสวยครับ น้ำเงินแจ่มๆครับ โอ้ ออกป้ายไทเทครับโอ้โหอย่างสวยเลยครับ คันนี้นี่ ออกไปนี่เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยครับ ใกล้ปีใหม่แล้วใครไม่มีรถนี่แวะเข้ามาหาดูได้ครับ ร้านชัยมอเตอร์นะครับ เฮียรอบริการลูกค้าอยู่หน้าร้านนี่แหละครับ คันนี้ราคาหกหมื่นห้านะครับราคาไม่แรงมากครับ ถ้ามาคุยกับเฮียโดยตรงนี่ น่าจะต่อรองได้ครับ อันนี้ราคาไม่ผ่านนายหน้านะครับ คือ คือเฮียแกคุยเองครับ รถเฮียแกเองครับดูครับ บอดี้รอบๆครับอันนี้ก็บอกตำหนิครับก็จะมีผูบ้างครับนี่นี่ประมาณนี้ครับ อันไหนไม่ดีก็บอกก็ไม่ดีนะครับนี่ประมาณนี้ครับก็จะมีสนิมสนิมประมาณนี้ครับซับทรงครับสี สีบางๆครับก็จะมีนี่ครับ เล็กๆน้อยๆเนาะ ตามอายุการใช้งานครับรถปีสูงแล้วเนาะก็ธรรมดาครับ จะให้ไปสู้รถใหม่มันก็โอ้โหอย่างว่าครับ ใครชอบไมตี้ครับ เข้ามาดูได้ครับ ดูรอบๆครับบอดี้ครับสวยครับ ฟิล์มครับ ล้อแม็กครับ ดูครับ โอ้สวยมากเลยครับสีน้ำเงินครับ ป้ายไทเทนะครับโอ้โหอย่างแจ๋วเลยครับสวยมากครับป้ายไทเทครับ ดูครับ ดูครับรอบๆครับ โอ้สวยมากเลยครับ โดนแดดนี่ไม่ต้องพูดถึงครับโอ้เงามากครับ คันนี้ไม่ได้ลองครับ เดี๋ยวรีวิวรอบๆให้ชมครับแต่ พร้อมใช้งานนะครับ แอร์ ไมค์โอ้ครบครับเบาะนี่ครับประมาณนี้ครับ โอ้ครบครับคอนโซลคอนโซลข้างในครับเทป เออไมตี้เอกเลยเนาะครับ ของของติดรถเลยมั้ยครับประมาณนี้ โมโก้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษทีครับ ผมก็พูดไปเลยไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ดูครับ ไมล์เท่าไหร่เนี่ย ไมล์สามแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบแปดครับ ประมาณนี้ครับ รถใช้งานครับ สวยอยู่นะครับเนี่ยขอบประตูน่าจะติดเครื่องเสียงมาเนาะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้า ใครไม่ซีเรียสก็เอาไปเก็บเอานะครับ ก็สวยแล้วครับ เก็บเล็กๆน้อยๆครับ ติดเครื่องเสียงมาแล้วครับ ดูครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ สวยครับ สวยครับ ดูรอบๆครับ ดูแล้วมีเสน่ห์ครับไมตี้ครับ เห็น เอฟ ซี ถามกันมาเยอะครับว่ามีไมตี้ไหมครับ วันนี้ผมมารีวิวให้ชมแล้วนะครับ ครับทรงคัสซีครับคัสซียังสวยอยู่นะครับ ก็มีนี่ครับ ประมาณนี้ครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ผุเยอะครับ ดูครับ โอ้สวยมากเลยครับ โอ้ท่อหน้าเพลาครับ อย่างเจ๋วแล้วครับ เสียงน่าจะเล้าๆนะครับ น้ำมันมงน้ำมันเบรกไม่มีเยอะมั้งครับ แห้งๆครับ ดูครับ พร้อมบรรทุกครับ ออกไปซื้อคอก ซื้อคอกติดนี่วิ่งทำเงินได้เลยครับ ขายของตลาดนัดนะครับ เจ๋วเลยครับ แบบนี้ครับ หาแป๊บเดียวครับได้คืนครับ ทุนไม่เยอะครับหกหมื่นห้าครับ มาเอาไปได้ครับ ไอ ตรงถนนสายเพ่นเส้นผาลาดนะครับ ข้างโรงงานท็อปฟอร์มครับ ประมาณนี้ครับดูครับ ติดถนนเลยครับ ดูครับ ถ้าออกมาจากแม่สอดอยู่ขวามือนะครับอยู่ประมาณนี้ครับ ก็มาดูได้ครับรถจอดหน้าร้านนะครับ สวยๆแจ่มๆครับ มีเบอร์โทรอีกรอบครับ ประมาณนี้ครับศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเก้า หกเก้าหกห้าครับ ร้านชัยมอเตอร์ครับ เดี๋ยวพาไปดูมอไซค์ครับ นี่รีวิวครบๆเลยครับ เดี๋ยวชมไมตี้ก่อนครับ ข้างซ้ายครับ โอ้โห เปิดง่ายครับ นี่ก็จะมีตำหนิประมาณนี้นะครับลำโพงครับ ราคาหกหมื่นห้าต่อรองนะครับ น่าจะต่อรองนะครับ ตอนนั้นมีสามคันครับ ขายไปแล้วสองคันครับ เหลือคันหนึ่งครับ นี่แกบอกว่าขายดีมากครับไมตี้ครับ รถ ฮิตตลอดกาลครับไมตี้นะครับ ใช้ดีใช้ทนครับ ต้องไมตี้ครับ ดูครับ ปิดประตูหน่อยครับ โอ้โห โอ้โห แจ๋วครับ แจ๋วครับปิดประตูตึ๊บๆเลยครับ ดูครับ สีสันนี่ โอ้โห สวยสดงดงามครับ หกหมื่นห้าไปเอาไปเลยครับ มาให้ไวเลยนะครับ ก่อนปีใหม่ครับ ราคานี้ไม่มีมาบ่อยครับ สภาพนี้ครับ เก็บสีรอบคันแล้วครับ นี่ประมาณนี้ครับ โอ้โหสวยมากเลยครับโดนแดด สีน้ำเงินแจ่มๆครับ เออสีฟ้าเนาะ ไม่ใช่สีน้ำเงินโอ้ขอโทษ เออสีฟ้าเนาะผมก็พูดไปเรื่อยครับขอขออภัยครับสีฟ้านะครับน่าจะสีฟ้าเนาะ โอ้ ติดฟิล์มสวยมากเลยครับ ฟิล์มฟิล์มดำครับโอ้ สวยนะครับเนี่ย ติดฟิล์มโอ้โห โอ้โหปิดง่ายครับเปิดง่ายครับ สวยครับ กระบะครับ ไม่มีผุครับประมาณนี้ครับ ซื้อไปไปเก็บสีสักหน่อยเนาะโอ้สวยแล้วครับ ดูครับ ซื้อแม็กไลเนอร์สักลูกเนาะใส่เนาะครับ เจ๋วเลยครับดูครับไม่มีผุนะครับนี่ ดูครับ หกหมื่นห้าครับมาไปเลยครับ นี่ครับร้านครับ ใช้มอเตอร์ครับ เดี๋ยวพาไปดูมอไซค์ต่อครับนี่ครับ อันนี้เวฟครับ อันนี้สีน้ำเงินเนาะเนาะ ให้สีน้ำเงินครับ เจ๋วเจ๋วแจ่มๆครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเฮียแกได้เลยครับผม ว่าราคายังไงเท่าไหร่เนาะครับ ไม่มีแล้วตารางโอ้ ประกันภัยหรือมั้งครับ อันนี้ นี่ก็เวฟครับ เรียบร้อยครับไอ้ตัวใหม่เนาะตัวนี้เนาะสติ๊กเกอร์แบบนี้ครับ สวยมากครับ บางคันนี่ฟรีดาวน์นะครับยอดจัดสูงครับมาเอาไปขี่ก่อนปีใหม่ครับขี่เที่ยวปีใหม่ครับรับสาวครับ รถสวยๆครับ อันนี้มีราคาด้วย โอ้อันนี้สองพันยี่สิบสองครับใหม่ ราคาสามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับดูครับ สีแดงครับสดๆครับ รับสาวที่ไม่มีอายครับ สาวซ้อนท้ายครับปีใหม่ไปเที่ยวครับ ใครยังไม่มีรถเนี่ยมาดูได้ครับร้านชัยมอเตอร์นะครับ นี่ราคาเท่าไหร่ครับ อันนี้สามหมื่นเก้าห้าร้อยครับ อันนี้ก็รถปียี่สิบสองครับรถใหม่ครับโอ้โห น่าจะยอดจัดล้นๆนะครับโอ้สวยครับสีน้ำเงินครับ เจ๋วๆแจ่มๆครับ ดูบันท้ายนะครับน้ำเงินเทานะคันนี้โอ้สวยมากเลยครับ โอ้เงาวับครับ ดูครับอันนี้ก็ปียี่สิบสองนะครับอันนี้ ลืมบอกราคาคันแรกครับ อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้ก็ปียี่สิบสองครับปีเดียวกันครับอันนี้ สามหมื่นแปดห้าร้อยครับ นะครับ ยอดจัดสูงครับ อันนี้อะไรแต่งหรือเปล่าครับหรือไว้ใส่ครับ ไม่ถามเฮียครับ มีตรงสติ๊กเกอร์ด้วยครับสีน้ำเงิน ใครอยากได้อะไรแต่งสติ๊กเกอร์ก็มาดูได้ครับร้านชัยมอเตอร์นะครับ ติดถนนใหญ่เลยครับ ข้างโรงงานท็อปฟอร์มครับ ดูอีกคันครับ อันนี้ปีห้าสามครับ เออไม่ใช่ทะเบียนครับขอให้ครับ ปียี่สิบครับ อันนี้สองหมื่นแปดห้าร้อยครับ ราคาเดียวกันครับโซนนี้สองหมื่นแปดห้าร้อยนะครับ สวยๆครับนี่สีแดงสดๆครับ สวยมากเลยครับ แดงดำครับ ดูครับ พร้อมใช้ครับ ออกไปนี่เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยครับ สวยเจ็บๆครับ ใครสนใจคันไหนก็เข้ามาหาเฮียแกได้ครับ อยู่ที่ร้านชัยมอเตอร์นะครับ เฮียรอรับลูกค้าอยู่ครับ เฮียพูดง่ายนะครับ ใครเครดิตดีๆหน่อยไม่ต้องดาวน์แล้วครับ เอาไปขับเลยครับสุดยอดครับ ดูครับ อันนี้ปีอะไรนะ ลบไปแล้ว อันนี้ไม่เห็นแล้วครับ ลบไปแล้ว น่าจะปีเก่าหน่อยนะครับ ตัวนี้ครับ น่าจะหัวฉีดรุ่นแรกนะ โล โลทองครับ สวยๆครับ ยอดครับ นี่เวฟร้อยสิบ นี่สีเทาครับ สวยเหมือนกันนะครับคันนี้ครับ ดูครับ นี่อะไรเนี่ย พี จี เอ็ม คลิกคลิกครับคันนี้คลิกครับ ดูราคาหน่อย คลิกเท่าไหร่ครับ หมื่นห้าครับ โอ้โห อี บี ดี ไม่ต้องดาวครับ โอ้โห ยอดจัดล้นๆครับ อันนี้ ซี บี อาร์ ครับ ซี บี อาร์ นี่น่าจะราคาสูงอยู่ครับ เท่าไหร่นะ ร้อยห้าสิบครับ ตามสติ๊กเกอร์นะครับร้อยห้าสิบหรือสองร้อยห้าสิบครับ โอ้โห ยางใหม่ๆเลยครับ โอ้โห ขับไปรับสาวได้แจ๋วเลยครับ ปีใหม่ครับ ยอดครับ ใหม่ครับ เปิดได้ไหมเนี่ย โอ้โห เปิดได้ครับ นะครับ วิ่งสามหมื่นเก้าร้อยห้าสิบครับ ดูครับ ไมค์เป็นดิจิตอลนะครับ สวยมากเลยครับ มีจับโทรศัพท์ด้วยครับ ขับไปรับสาวนะ โอ้โห นั่งหน่อยครับ โอ้ สุดยอดครับ โอ้ มุมสุดยอดครับ โอ้ นุ่มดีครับ คันสุดท้ายครับ เวฟ เวฟร้อยไอเหมือนกันครับ ดูครับ สวยเจ็บแจ่มครับ ใครสนใจคันไหนก็ ติดต่อสอบถามเฮียแกได้เลยนะครับ ร้านชัยมอเตอร์ครับ ตามเบอร์โทรครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ครับ เนี่ยสาวๆไปทำงานครับ ติดโรงงานพอดีแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ